ค่ะเวลาตอนนี้เรากรอกเสร็จแล้วเนาะ พอเรากรอกครบหมดแล้วเราก็มาจัดเก็บใส่ตู้เย็น นะคะ
ใกล้มาก
เก็บไว้ได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเย็นของตู้เย็นในแต่ละคนด้วยนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ ความเย็นนะคะ ทีนี้เรา คราวนี้เราก็จะมากินน้ำสำรองเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วแต่บางบ้านนะ อันนี้ก็จะกินแบบใส่น้ำแข็งนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ เพราะว่าเรากินกันเอง ใส่น้ำแข็งไปเลยหนึ่งเนาะค่ะ หรือจะกินแบบที่สองก็ได้นะ ค่ะ ทำยังไงแบบที่สองก็ได้นะ ค่ะ ทำยังไงก็คือ อุ่นๆหน่อยเนาะใส่ในไมโครเวฟเลยค่ะ นาทีหนึ่งพอเนาะ นะคะ แล้วแต่บ้านนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกนะคะ ก็ใส่ในขวด ที่เราบรรจุไว้อะค่ะแล้วก็เปิดฝากินได้เลยนะคะ นี่แล้วเราก็มาดูเนาะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ ความถนัดของแต่ละบ้านแล้วกันนะคะความสะดวกแล้วกันนะคะ เราก็จะมีน้ำสำรองนะเก็บไว้กินนะคะเดี๋ยวนี้เนื้อสำรองก็คือหาซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะคะ ไม่ยุ่งยากแล้วนะคะ หรือถ้าเกิดทำขายก็ได้นะคะวันเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ ค่ะมา ตอนนี้เราเครื่องเราก็ถึง นี่แล้วนะคะ ซึ่ง เราก็จะได้น้ำ สำรองอุ่นๆไว้รับประทาน นะคะโอเคค่ะขอจบนะคะเรื่องการทำน้ำสำรองไว้แค่นี้นะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ